I know all the pain, yeah, and some of the glory. I don't understand life, or why it's so boring. I lay in my bed, yeah, for too long a time. I miss where your head, yeah, where it used to lie. Why am I so fixated? Why am I still hesitating? Why is everything devastating and escalating? Oh man, I hate it, but I won't let it hold me back. No, I won't let it hold me back. I could do it, I could do it. I never hold back, never give in to it, no. I've been feeling hella bad and I'm sad, right? But I never look back. I keep dreaming even when I have a bad night. I'll figure out my own path. If pain is uniting, then why are we fighting? And all of this violence is keeping me silent. It hurts that you hate me, cause I feel like a tyrant. We fight and you bait me. You feel so
สวัสดีครับ ช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับ กับการพาชมรถนะครับ คลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และก็คลิปที่เราลงไว้จะลงไว้เมื่อวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถ Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ไอ สีขาวมุกคันนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหกพัน บาทนะครับนี่ เจ็ดแสนหกพัน บาทก็ได้สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ไปได้เลย แต่ถ้าคุณซื้อสีบรอนซ์เงิน Metal Silver อย่างเงี้ย สีเทา สีดำ แล้วก็สีส้มอย่างเงี้ย ก็สบายมาก ลดลง เจ็ดพัน บาทเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในส่วนต่างก็ เจ็ดพัน นะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ Toyota Yaris ATIV เลยนะครับ มีใครที่ชื่นชอบความเป็นท็อปสุดของ Premium Luxury ใน Yaris ATIV และรวมไปถึงภายในห้องโดยสารที่เป็นสีดำตัดแดง Dark Rose แล้วก็ Safety Sense จัดเต็มเนี้ย รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับตัวท็อป Premium Luxury ใน Yaris ATIV นะครับ ก็ เจ็ดแสนหกพัน บาท แล้วก็ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สเปคจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมสเปคของรถรุ่นนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับ นี่ไฟหน้าในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam แอล อี ดี เลยนะครับ นี่ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมนี้ Follow Me Home ก็มีมาให้ทุกรุ่น เปิดปิดปรับระดับไฟหน้าแบบออโต้ก็มีมาให้ ระบบ Auto High Beam ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติก็มีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะครับ นี่ถือว่าสว่างชัดเจนและปลอดภัยในยามค่ำคืนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดสีส้ม แอล อี ดี สวยงาม สว่างชัดเจนเลยนะครับ การดีไซน์ไฟหน้าก็ดูโฉบเฉี่ยวดีนะครับ และก็กระจังหน้าในรุ่น Premium Luxury ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย กระจังหน้าสีดำเงา นี่ แล้วก็กระจังหน้าส่วนบนก็เป็นสีเดียวกับตัวรถทุกรุ่นเลยใน Yaris ATIV นะครับ โลโก้ Toyota แบบโครเมียม แล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นนี่กล้องรอบคัน พี วี เอ็ม สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มองรอบทิศทางได้อย่างปลอดภัยเลยนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็รางพื้นด้านในก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ดูสวยงามดีนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็สีดำเงาเหมือนกันนะ แล้วก็มีช่องดักลม Air Curtain ด้วยนี่ Air Curtain ช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ต้านลมได้ดีประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นนะครับ กันชนหน้าในรุ่น Premium Luxury ก็มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าอีก สอง จุดนะครับ และรวมไปถึงที่กันชนหลังอีก สี่ จุด รวมเป็น หก จุดรอบคันนะครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมกันเลยเนาะ นี่โดยรวมหน้าตาแบบนี้ถือว่าสวยงามดีนะ สวยงามพรีเมียมโดนใจคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้ Yaris ATIV เป็นคันแรกนะครับ ล้อในรุ่นนี้นี่ล้อในล้อในรุ่นนี้ก็จะเป็นล้ออลอยสีทูโทนปัดเงาดีไซน์แบบนี้เลยสวยงามขนาด สิบหก นิ้วนะครับ พร้อมยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ของโยโกฮาม่านะครับ ดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ส่วนด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับทำให้จังหวะการเบรกนั้นดียิ่งขึ้นเลยนะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น torsion beam นะครับนี่ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังก็เป็น torsion beam นะครับ กระจกมองข้างในรุ่นนี้นี่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยสำหรับกระจกมองข้าง แล้วก็ตัดกับสีดำด้านด้วย แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แล้วก็นี่กล้องรอบคัน พี วี เอ็ม นะครับ ก็ตัวกระจกมองข้างก็สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้เพื่อความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ Blind Spot Monitor ที่กระจกมองข้างก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับ กระจกบานหน้าเป็นแบบอัดซ้อนนิรภัยพร้อมแถบกรองแสงนะครับ ใบปัดน้ำฝนก็เป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้ ยกได้ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ ที่มือจับเปิดประตูรถด้านนอกก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งสี่บานเลย แล้วก็มี keyless ตรงนี้สามารถ keyless นะครับ เสา B เป็นแบบสีดำการตกแต่งกรอบหน้าต่างก็จะเป็นแถบสีโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันเลย นี่ด้านข้างก็สวยดีเหมือนกันนะครับในการออกแบบถือว่าสวยดีมากเลยนะครับ แล้วก็มิติตัวรถตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างจนถึงด้านหลังนะครับ มิติภายนอกยาว สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพัน หกร้อยยี่สิบมิลลิเมตร แล้วก็ความกว้างช่องล้อด้านหน้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบมิลลิเมตร ด้านหลัง หนึ่งพันห้าร้อยสิบมิลลิเมตร แล้วก็ระยะต่ำสุดจากตัวรถถึงพื้น หรือว่า ground clearance นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด สี่จุดแปด เมตร ความจุถังน้ำมัน สี่สิบ ลิตรนะครับ เหมือนเดิมเลย นี่ล้อและยางด้านหลังก็เซตเดียวกับล้อหน้าเลย ล้ออลอย สิบหก นิ้ว สี two-tone ปัดเงาแบบนี้ พร้อมยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นะครับ ดิสเบรก สี่ล้อ ระบบกันสะเทือนหลังก็อย่างที่บอกเป็นแบบ torsion beam นะครับ หรือเป็น torsion beam แบบนี้เลย ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding Design ใหม่เลยสำหรับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding Design ใหม่นะครับ ก็ทั้งไฟหรี่ไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ดูสว่างชัดเจน และปลอดภัยต่อคนข้างหลังได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวประตูท้ายนะครับก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายสบายๆด้วยการกดปุ่มสีดำที่ใต้ตรงนี้นี่แต่ว่าเขาไม่ได้สตาร์ทรถเนาะเพราะมันจะเปิดไม่ได้ไปหน่อยนะครับ แล้วก็การตกแต่งแถบตรงนี้เป็นแถบสีดำเงาสวยงามแบบนี้เลยสีดำเงานะครับโลโก้ Toyota ชื่อ Yaris เอ ที ก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ กระจกบานหลังก็มีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ด้วย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี จะซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ส่วนชายกันชนท้ายนี่กันชนท้ายก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตกแต่งด้วย ลิ้นตรงนี้นี่ชิ้นงานตรงนี้ ใต้กันชนตรงนี้เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีไฟทับทิมมาให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีกสี่จุด แล้วก็ที่ด้านหน้าอีกสองจุด รวมเป็นหกจุดรอบคันนะครับ นี่ให้ชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับมีสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านหลังเลยนะครับ อ๋อลืมไปเสาอากาศแบบครีบฉลามนี่เสาอากาศแบบครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลย ถ้าเป็นสีดำเงานี่จะดีมากๆเลย <laughs> เสาอากาศก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะแบบครีบฉลามเลยนะครับ นี่ให้ชมด้านหลังกันเลย ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ถือว่าให้มาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ ทั้งระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เข็มขัดนิรภัย สามจุด ห้า ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติสำหรับเบาะคู่หน้านะครับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ตำแหน่งนะถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ประกอบไปด้วยคู่หน้า สอง ตำแหน่ง ด้านข้างคู่หน้า สอง ตำแหน่ง แล้วก็ม่านถุงลมด้านข้าง สอง ตำแหน่งนะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับ กล้องมองหลังกล้องรอบคัน พี วี เอ็ม สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์กะระยะขณะถอยจอด หก จุดรอบคัน หรือว่า Parking Sensor นะครับ Blind Spot Monitor ระบบแจ้งเตือนในจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบแจ้งเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ นะครับ Safety Sense ก็มีมาให้ครบจัดเต็มเลยทั้งกล้องหน้าคู่ เอ ดี เอ เอส ตรงเนี้ยนี่ แล้วก็ระบบเตือนก่อนการชน พี ซี เอส Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่ง และระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ นะครับ Auto High Beam ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติ เตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวแล้วก็ตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีนะครับ แต่น่าเสียดายก็คือไม่มี lane keeping แต่อย่างใดนะสำหรับ Yaris ATIV นะถ้าถ้ามีมาให้นี่จะดีมากๆเลยสำหรับ lane keeping ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลนครับ แต่นี่ยังไม่มีเนาะ แต่ระบบความปลอดภัย Safety Sense ถือว่าให้มาดีเหมือนกันถือว่าจัดเต็มจริงๆเอาละครับเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะครับ นี่ภายในก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเงินและสีแดง Dark Rose นะครับนี่ดูสวยงามมีสีสันดี กว้างขวางนั่งสบายบรรยากาศดีจริงๆเลยนะครับ แผงข้างประตูเป็นวัสดุยูริเทนอยู่นะยังเป็นยูริเทนอยู่ แต่ว่าบุหนัง soft touch ที่พักแขนตรงเนี้ยเป็นสีแดง Dark Rose เดินด้ายด้วยสีแดงนะครับที่มือจับเปิดประตูรถด้านในก็เป็นสีเงินทั้งสี่บานเลยที่ล็อกและปลดล็อกประตูแผงควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงามีลายโกรงให้ด้วยสวยงามแบบนี้เลย กระจกไฟฟ้าและ central lock พร้อม speed auto lock ก็มีมาให้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายคืออะไรรู้ไหมระบบ auto และกันหนีบ Jam Protection นะมีเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับด้านซ้ายก็กดพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้า auto ปรับมุมมองกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับองศากระจกมองข้างซ้ายขวา แอล อาร์ นะครับอันนี้ช่องวางเอกสารโบชัวหนังสือก็ได้ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่ก็มีลำโพงในรุ่นนี้มีทั้งหมด หก ตำแหน่งนะหกตำแหน่งของ Pioneer นี่ ลำโพงมีหกตำแหน่งของ Pioneer นี่ถือว่าสุดยอดไปเลยดังกระหึ่มฟังเพลงไพเราะแน่นอนนะครับอ่า เบาะนั่งในรุ่นนี้นี่เป็นเบาะนั่งแบบกึ่งหนังแท้สีแดง Dark Rose นี่สีแดง Dark Rose นี่สีแดง Dark Rose เดินด้ายด้วยสีแดงดีไซน์สวยงามแบบนี้เลย นั่งสบายนุ่มนวลโอบกระชับรับสรีระได้ดีทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าได้เป็นอย่างดีเพราะมีการออกแบบปีกตรงนี้นี่ทำให้เราสามารถนั่งได้สบายโอบกระชับรับสรีระได้ดีแล้วก็นั่งสบายทำความสะอาดง่ายด้วยแล้วก็พื้นผิวสัมผัสก็ดีคุณภาพฟองน้ำก็นุ่มนวลใช้ได้เลยนะครับทำให้การนั่งนั้นนุ่มสบายจริงๆนะครับแต่ว่าการปรับเบาะนั้นยังคงเป็นแบบแมนนวลเลื่อนเอนสูงต่ำได้นะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับ Toyota Yaris ATIV ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับพวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีดำแบบนี้เลยดีไซน์สวยงามแบบสปอร์ตสามก้านแถบตัวนี้เป็นแถบสีเงินโลโก้ Toyota แบบโครเมียมนะครับ การปรับระดับก็ สี่ทิศทางนะ สี่ทิศทางนี่ถือว่าดีมากๆเลย ก่อนหน้านี้พี่นกก็จำผิดเป็นสองทิศทางที่ไหนได้ปรับสี่ทิศทางถือว่าดีมากๆเลย อันนี้ต้องชมเลยนะครับปรับระดับสี่ทิศทางสูงต่ำเข้าออกเนี้ยนะครับด้านซ้ายก็เป็นปุ่ม multifunction ปุ่ม multifunction นี่ ก็กล้องจะไม่โฟกัสไปหน่อยเนาะก็เป็นปุ่ม multifunction นะครับทั้งโหมดค้นหา Enter Trip จากหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เงี้ยโหมดกลับหน้าจอคำสั่งเสียง ลดเสียงเร่งเสียงกล้องรอบคันนะครับส่วนด้านขวาก็เป็น Adaptive Cruise Control ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติตามรถคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับนี่แต่อันนี้ยังเป็นว่างเปล่าอยู่เนาะถ้าปุ่มนี้เป็นปุ่ม Lane Keeping ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลนมาให้ด้วยนี่จะถือว่าดีมากๆเลยนะครับแต่นี่ยังไม่มีเนาะ อันนี้โหมดค้นหาจอรับสายโทรศัพท์อย่างเงี้ย โหมดค้นหา ซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วก็ Drive Mode นะครับ ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบหน่วงเวลาและปรับตั้งเวลาได้นะครับแล้วก็เปิดปิดไฟหน้าปรับระดับไฟหน้าแบบออโต้เปิดปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เปิดปิดไฟตัด ไม่มีไฟตัดหมอกไม่มีไฟตัดหมอกก็น่าเสียดายนะเป็นช่อง Air Curtain แทนนะครับ ปุ่ม Push Start ก็จะอยู่ตรงนี้เลยสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับโดยจะทำงานร่วมกับกุญแจรีโมท Smart Key พร้อมระบบ Immobilizer ป้องกันการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยกุญแจปลอมนะครับสัญญาณการขโมยก็มีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็การแล้วก็ช่องแอร์ทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ฝั่งคอนโซลด้านหน้าสองคู่หน้าตรงนี้เลยพร้อมปุ่มเปิดปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะครับทุกรุ่นมาพร้อมแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ทุกรุ่นนะครับเย็นสบายสุขภาพดีกันทุกคนแน่นอนนะครับอ่ะ แล้วก็การตกแต่งคอนโซลด้านหน้าก็จะตกแต่งด้วยบุหนัง soft touch สีแดง Dark Rose เนี่ยสีแดง Dark Rose เดินได้ด้วยสีแดงดูสวยงามมากๆเลยที่ด้านข้างตรงนี้นะแล้วก็มีไฟ Ambient Light ปรับระดับได้ถึงหกสิบสี่เฉดสีนะครับอยู่ที่ตรงนี้ด้วย แต่ด้านบนยังเป็นแบบ hard อยู่นะยังไม่ได้เป็น soft แต่อย่างใด แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับขี่โอ้เปิดยากไปนิดนึง เปิดได้ไหมใช่ไหมอ่า นี่ช่องวางแก้วน้ำทั้งฝั่งผู้ขับนี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็จะเปิดประมาณเนี้ยนี่ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของนี่เตือนก่อนการเตือนก่อนการชน พี ซี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี นะครับ Parking Sensor เซนเซอร์กะระยะขณะถอยจอด หก จุดรอบคันตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถหยุดชั่วคราวแล้วก็ Auto High Beam ควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับอันนี้กล่องฟิวส์เนาะเปิดฝากระโปรงรถจะอยู่ลึกไปหน่อยนี่ อันนี้เปิดประตูท้ายเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ แต่ว่ามือจับขึ้นรถก็มีทั้งหมดสามตำแหน่งนะมีสามตำแหน่ง ฝั่งผู้ขับแน่นอนอยู่แล้วไม่มีนะครับ แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ ในรุ่นนี้ก็เป็นจอแบบ เอ็ม ไอ ดี ทั้งหมดแล้วนะนี่มาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ก็เป็นจอดิจิตอลทั้งหมดเลย สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ มีช่องเก็บของด้านล่างแบบมีฝาปิดด้วยเก็บของได้เก็บคู่มือการใช้รถของ Toyota ได้ด้วยนะครับ คู่มือการใช้รถของ Toyota แนะนำว่าถ้าอ่านเสร็จแล้วเก็บไว้ในนี้ดีกว่า ถือว่าสำคัญและมีความจำเป็นมากนะครับ ระบบความบันเทิงในรุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วดีไซน์ใหม่แบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ สมาร์ทโฟนได้ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ และที่สำคัญมีระบบ T-Connect by Toyota ทุกรุ่นนะครับมีเชื่อมต่อความสุขและความบันเทิงได้ทุกการเดินทางเลยนะครับ แอร์ในรุ่นนี้ยังคงเป็นแอร์แบบออโต้โซนเดียวนะนี่แอร์แบบออโต้โซนเดียวยังไม่ได้เป็นสองโซนแต่อย่างใด แต่แอร์ออโต้โซนเดียวก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายเย็นสบาย แต่อย่างไรก็ดีมีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนี่ถือว่าเย็นสบายสุขภาพดีแน่นอนนะครับ ช่องเสียบ power outlet สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ก็ให้มาหนึ่งช่องตรงนี้เลย แล้วก็นี่นี่อย่างที่บอกมีฟิลเตอร์สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับ นี่ กล้องยังไม่โฟกัสอีกละอ่าอ่าประมาณนี้เนาะ อันนี้ที่แจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ แจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ก็มีมาให้สองช่องตรงนี้เลย ช่องวางโทรศัพท์มือถือจะเป็นแบบพื้นๆอยู่นะ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนอ่ะยังป๊อกแป๊กเหมือนเดิมเป็นแบบแมนนวลธรรมดาละไม่ได้เป็นอัตโนมือแต่อย่างใด ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารนี่ เป็นหลอด แอล อี ดี นะนี่ทั้งหมดเลยเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ อันนี้เป็นกล่องเก็บแว่นตาก็เก็บแว่นตาได้จากกล่องนี้ได้เลย ที่แผงบังแดดทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าเป็นวัสดุยูริเทนและหุ้มผ้าสีเงินนะครับ อันนี้ไม่มีกระจกเนาะแต่ฝั่งผู้ขับกระจกบานใหญ่มากเลยใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่มองคนด้านหลังได้ด้วย <laughs> ก็คุณผู้หญิงต้องการแต่งหน้าก็เปิดกระจกและส่องแต่งหน้าได้เลยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ไอ นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ไอ เข้าเกียร์ง่าย ขับสบายราบรื่นทุกการขับขี่เลยสำหรับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ไอ นะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮนะครับ มีมาให้ครบเลยใช้งานง่ายมากสำหรับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮนะครับ Ambient Light ก็ปรับระดับได้ถึง หกสิบสี่ ถึงเฉดสีเนี่ยปรับระดับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีนะครับ อันนี้ช่องวางของอะไรสักอย่างนะ ที่พักแขนตรงกลางก็เป็นบุหนังสีแดง dark rose เดินได้ด้วยสีแดง มีช่องเก็บของตรงกลางใหญ่มากๆเลยนะครับ โอเค ครบถ้วนกระบวนความแล้วสำหรับฝั่งตอนหน้า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งตอนหลังกันเลยนะครับไป แบตจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> แบตจะหมดละ นี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่ากว้างขวางมากๆ พื้นที่กว้างนั่งสบายด้วยเวลาเดินทางไกลๆนั่งสบายทุกการเดินทางทั้งครอบครัว หรือแม้กระทั่งไปกับเพื่อนฝูงเนี้ยนะครับ ที่แผงประตูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยนะ ช่องวางขวดแก้วน้ำก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> สุดยอดไปเลย เบาะนั่งฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็วัสดุเหมือนกับเบาะคู่หน้าเลยเป็นแบบกึ่งหนังแท้สีแดง Dark Rose นะครับสีแดง Dark Rose โดยได้ด้วยสีแดง แล้วก็มีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ไอโซฟิกทั้งสองฝั่งเลย แต่น่าเสียดายไม่มีที่พักแขนน่ะ น่าเสียดายเหมือนกัน ไม่มีที่พักแขน แต่ก็ขึ้นได้ง่ายสบายๆเลย แต่ก็นั่งสบายเหมือนกันนะ การเอนก็ใช้ได้เลย ช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็มีมาให้ประมาณนี้เลย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้สองช่องยังเป็น Type A อยู่นะครับ กระเป๋าใส่ซองเอกสารหนังสือต่างๆ มีทั้งฝั่งเบาะคนนั่งแล้วก็เบาะคนขับครบเลย โอเค ครบถ้วนกระบวนความนะครับนี่ภายในห้องโดยสารถือว่าดูสวยงามดีนะ สีแดง Dark Rose แล้วก็ออปชันที่ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ
สำหรับเครื่องยนต์ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ อี หนึ่งจุดสอง ลิตร ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี รหัส สาม เอ็น อาร์ วี อี สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วแบบ Dual วี วี ที ไอ อี นะครับให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้า หกสิบเก้า กิโลวัตต์ ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับนี่แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดอัจฉริยะแบบ อิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ นะครับนี่แรงประหยัดน้ำมันได้อย่างเร้าใจแน่นอนนะครับนี่ทนทานดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ อี หนึ่งจุดสอง ลิตร ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตร ถือว่าแรงเหมือนกันนะแล้วก็ประหยัดเหมือนเดิมเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ทนทานดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ Toyota Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง Premium Luxury เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ไอ สีขาวมุกในราคาค่าตัว เจ็ดแสนหกพัน บาทนะครับนี่ Premium Luxury เจ็ดแสนหกพัน บาทในสีขาวมุกแล้วก็ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับตัวสีเมทัลลิกอย่างเงี้ยนะครับแล้วรวมไปถึงสีส้มด้วยนี่โอ้โหถือว่า พอคุ้มเหมือนกันนะแต่ว่าบางอย่างมันก็จะขาดตกบกพร่องไปนิดนึงแต่ก็พอน่าใช้อยู่แหละนะครับเพราะว่า Safety Sense ที่ให้มาก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเพราะเป็นความปลอดภัยชั้นดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคันหรือสนใจรถ Toyota สักคันทั้ง Hilux Revo Hilux Champ Fortuner Yaris Yaris Ativ Yaris Cross Corolla Altis Corolla Cross Camry Innova Zenix หรือว่าทุกรุ่นของ Toyota ประมาณนี้หรือว่ามาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อกันก่อนก็ได้หรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota ข้อมูลรถต่างๆหรือโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษต่างๆนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 หรือ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หก แปด ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลาและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆและก็กิจกรรมดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนเลยนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจและเป็นกันเองอย่างแน่นอนเลยนะครับมีรถโชว์ให้ชมหลากหลายรุ่นเลย หลากหลายรุ่นให้ได้รับชมกันทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเงี้ยโชว์รูมใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับก็มาที่นี่กันได้กับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยาวเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับท่านี้หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตกประการใดขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวาจาใดไม่สุภาพกริยาใดไม่สุภาพก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอหรือมีคลิปพาไปเที่ยวที่ไหนมีคลิปอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งก็รอติดตามกันได้แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยกันทุกท่านโชคดีปีงูปีมะเสงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ